สวัสดีค่ะ ช่องสมอ Channel นะคะ กำลังจะพามาดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะคะ เห็นเขาลงดูว่า
เวลาแอดมินมาก็มานั่งตรงนี้ได้ แล้วก็มีห้องห้องตรงนี้เผื่อบางทีนางรำเขาอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า
สวัสดีค่ะ
อ๋อเอาไว้เปลี่ยน
เออ อันนี้คือประเด็นหลักเลย
สะดวกเลยครับใกล้ๆ
ค่ะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของนางรำ
นี่เลย ต้องเดินไกล
ที่เมย์บอกว่า นางรำมาเนี่ยนะเขาน่าจะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนาะใกล้ๆตรงเนี้ยเปลี่ยนตรงนี้เสร็จก็ไปรำได้อะไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มี
ถ้าไปตรงโน้นมันก็ไกลเนาะ
มันก็ไกล
ค่ะ
บางทีแอดมินมาเข้ามาไลฟ์ส่งไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ก็ได้
อืม
ค่ะ
ก็สำหรับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์พวกเราแต่แหละ ตอนแรกถ้าเป็นซุ้มมันมันมันได้ไม่ครบเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นห้องไปเลย แต่ว่าทำโดยอิฐดินประสานเพราะว่า เวลาที่ คนมองมามันก็จะได้สวยด้วย เนาะ
ค่ะ
ใช่จะได้อยากเห็นก่อนด้วยเพราะว่ากว่าตรงนั้นจะได้ทำอ่ะต้องรอถมดินเสร็จ
อ่า อืม
อยากเจออยากเจอพี่ช่างไวๆแล้วเลยมาทำตรงนี้
อืม อืม
มันแข็งแรงแต่ว่ามันก็ต้องทาสีนะ
ลุงอ่ะ
ต้องทาสีเพราะว่า
อ๋อ
ลงแวกเอา
มันก็เหมือนอิฐบล็อกนั่นแหละอิฐบล็อก
ลงแวกเอา
ต้องต้องลงแว็กใช่ไหม
ลงแวกให้มันมันเงาเลย
อืม
ถ้าถ้าไปลงสีอื่นแล้ว ไม่สวย
ครับคลิป
อืม
เราต้องโชว์สีของมัน
นี้เดี๋ยวไปเจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้า
โทแว็ก
ลง
ครับ
ลงแวกแล้วมันก็สีเหลืองนะมันก็สีเผือกเอาก่อน
สีเงา ใช่
ถ้าเราไปลงสีอื่นหมดเลยสีสีของอิฐ
มาต่อเอาเป็นยังไง
ก็เดี๋ยวช่างเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาเริ่มงานพรุ่งนี้ เริ่มพรุ่งนี้แล้วก็เวลาเขาทำเราก็มานั่งดูก็ได้ว่าเขาทำยังไง
ค่ะ
พี่เน่งบอกว่า
ต่อยังไง
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เริ่มวันนี้เลยได้ไหม
พรุ่งนี้
วันพระใหญ่
พรุ่งนี้วันพระใหญ่
อ๋อ
สิบห้าค่ำ
ใช่
พรุ่งนี้เออเดี๋ยว
จะทำตรงนี้ใช่ไหม
พรุ่งนี้หยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอก
น้องเมย์
งาน
ช่างแล้ว มาลืน
ตรงที่เป็น
ใช่ต้องเป็นมะรืนพรุ่ง
วันมาลืนมาลืนมาลืน
ค่ะ
นี้วันพระ
พรุ่งนี้
โอเค
พรุ่งนี้จำปาดง
ครับ
งั้นพรุ่งนี้เราก็ไปหาซื้อของแล้วกันเนาะ
ต้อง อยู่ในความสงบ
ได้ได้พรุ่งนี้ไปซื้อของ
กับพวกหน้าต่างประตู แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ให้ช่างทำ
ก็ มาลืนวันมาลืน
มะรืน
ก็ตามนั้นนะครับก็จะเป็นห้อง อเนกประสงค์
ค่ะ
ของพวกเรานี่แหละ
กับหลัง กับหลังคา
มีหลังคาโดมไป
เอาไว้นั่ง
เสาก็จะเป็นเสากลมเอาไว้นั่งได้
อืม
แล้วก็อาจจะไปข้างๆอยู่ไปถึงต้นไม้นั่นแหละ
อืม
แต่ข้างล่างจะเป็นอาจจะเป็นพวกหินหินคลุกหินอะไรอะ หินโรยอะ
คูณสามสิบแปด
ดูก่อน
มันปวด
หินกรวดอะไรพวกนี้
จะสวยอยู่
จะได้พื้นที่แข็งๆ
ก็ในพื้นที่
ฝนตก ก็ไม่แฉะเนาะ
ถ้าฝนตกมามันก็จะได้ไม่แฉะด้วย
ระวังตู้ยงตู้เย็นอะไรข้างในก็ได้เดี๋ยวไฟก็มาแล้ว
ว้าว
ก็เร็วๆนี้เนาะ
พอดี
ไฟใกล้จะมาแล้วเนาะ
บิ๊กสะพ้าย
<laughs>
ครับ
อีกแล้ว
ประมาณไม่เกินอาทิตย์ใช่ไหมคุณเมย์
เร็วๆนี้นะครับ
โอ้
อ๋อไฟไฟฟ้านี่คือเมื่อวานที่เราไปน่ะ อ่าตามกำหนดเขาบอกว่าสี่สิบห้าวัน
อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าหลังจากที่เราจ่ายเงินชำระเงินเมื่อวานไปแล้วเนี่ยก็ประมาณเจ็ดวันน่ะให้ไปหาเขาอีกรอบหนึ่ง
ให้ไปที่กองช่างถามว่ากองช่างเนี่ยจะ
ที่กองช่าง
อืม
มาสะดวกมาวันไหนเราก็จะได้อยู่
วันไหนประมาณนั้น อืมเราก็จะได้อยู่วันนั้น
โอ้
อันนั้นคือไฟฟ้า
ข่าวดี
ก็ น่าจะเร็วๆนี้เนาะ
เร็วๆนี้
ก็ขอให้ได้เร็วๆ
เนาะโอเค
อ่า
ได้ไวก็
เพราะว่ามัน
อ่าได้
สะดวก
ได้ไว
มันลำบากจะเหลือเกินอ่ะ
เออมันมันเหลือ
จะได้ไม่
จริงๆ
เกิน
ต้องยก
มันต้องยก
จริงๆนะ เวลาทำงานอย่างเงี้ยนะต้องได้ยกเครื่องปั่นไฟนะอู้หนัก
ยกเครื่องปั่นใช่ไหม หนักมาก
หนักนะ อะไรอยากชาร์จแบต
ว่าเราจะ
เข้าใจอยู่
ชาร์จนั่นชาร์จนี่นะไม่
ได้ไม่ต้องยกเครื่องปั่นไฟมาทำงานเนาะ
ใช่
ถ้ามีไฟก็
ปั่นไฟนี่จะหนัก
ใช่ค่ะ
คงได้เริ่มมาอยู่ที่นี่กันแล้วเนาะ
มากเลย
ถูกต้องค่ะ
แต่ แต่
ก็คงได้เริ่มสร้างบ้านสร้างอะไรได้
แต่ไม่มีไฟมันก็อยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้แหล้วเพราะเราก็อยู่มาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
อยู่ได้ เออ
แต่ว่ามันก็เราก็ต้องการความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นอีก
ใช่
เพราะว่างานใหญ่ก็ใกล้จะเริ่มแล้วไง
ใช่
มาเตรียมไว้เร็วๆมันก็จะดี
อืม
โอ้ยมาใส่เครื่องปั่นไฟนี่บ่ไหว
บางทีผู้หญิงก็ยกไปยกมาไม่ได้นะ
เมื่อย ใช่ครับ
ลำบากรถอีก
ต้องต้องให้ผู้ชายยก
ยกจนจะพังหมดแล้วน่ะ
มันหนักจริง
ล้อเครื่องปั่นไฟน่ะ
ครับ
ๆเรายกเครื่องครั้งหนึ่งแล้วไม่ไม่ไม่ยก
ไฟ
สี่ห้าคน สี่ห้าคนถึงจะขึ้น
อืม
ค่อยยกรอบหนึ่งค่อยปวดหลังก็ยังไม่ยกเลยตอนเนี้ย
อืม
โอเคนะครับผมก็
ครับ
ขอบคุณพี่เน่งนะครับผมที่
ครับผมเดี๋ยวคุยกับช่าง
ให้รายละเอียดนะครับผม
เป็น
พื้นที่
จะ
ตรงนี้นะครับจะเป็น
เป็น เป็นห้องอเนกประสงค์ นะคะก็จะเป็นของนางรำมีมีนางรำด้วย
จะมีห้องหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ก็คือเวลานางรำมารำก็จะเปลี่ยนตรงนี้
ครับ
เออนางรำเวลาเขามารำก็เปลี่ยนชุดไปแล้วไปรำ เออหรือพวกเราเวลาทำงานเสร็จเหนื่อยๆก็มาอยู่ห้องนี้
อืม อ่า อืม
มีน้ำมีอะไรก็มาพักในห้องนี้
อือฮึ
นี่คือเป็นห้องอเนกประสงค์
แล้วก็จะมีหลังคายื่นไป
อืม
นะคะเออแล้วก็จะเป็นเอาใช้อิฐ
ถึงนู่นนะครับตรงต้นไม้ แล้วก็จะมีหิน
ตัวนั้นน่ะ
มาวาง
มาวางทำเสาขึ้น
นะครับ
ตอนแรกว่าจะวางซุ้มแต่ว่าไม่ได้วางซุ้มแล้วนะคะ เอฟ ซี เปลี่ยนใหม่นะคะ คือจะสวยกว่าเดิมมันเป็นจุดจุดชมวิวจุดแลนด์มาร์คและเป็นจุดพักของ
อืม
ของพวกเราด้วยนะคะก็ขอบคุณพี่แดงนะคะที่อัปเดตโครงการนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแอนทองนี้ฝากช่องเฟิร์นสายรักน้องฟางกอกฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ Small Channel จบลงไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Small Channel ด้วยนะคะ
พ่อค้าปลามานะทุกคนนะครับ ที่นี่นะครับเป็นเหมือนกับ ชุมชนใช่ไหมเป็นชุมชนที่เหมือนกับหมู่บ้าน ที่เรารวมอยู่ด้วยกันหลายคนหลายช่องนะฮะก็จะมีรถ พ่อค้าแม่ค้านะเข้ามาขายของตลอดทั้งวันนะฮะ มาแบบรถใหญ่มาแบบ รถเข็นมาแบบจักรยานมอเตอร์ไซค์รถพ่วงนะครับ มีทุกรูปแบบนะฮะอย่างตอนนี้ก็มีปลานิลมาขายนะโลละหกสิบบาทสองกิโลหนึ่งร้อยบาท
วันหลังมาก็เอาปลาเป็นมา
เอา
ได้
ซื้อปล่อยนี้
มีปลานิลปลาตะเพียนครับ
มีปลานิ่น
ปลาตะเพียนตัวจังไหน
ปลาเพียน ตัวใหญ่ๆก็มีตัวน้อยก็มีจ้ะ
ปลาตะเพียนครับ ไหนเบิ้งตัวใจทำไหนมึงดู เอาเพิ่นมาแล้วก็อยากให้เพิ่นเสียใจ มาฮอดแล้ว
แต่ว่าหนูมีปลาส้มอยู่เด้สุดยอดพิเศษเลยจะมาฝาก
มาตะเพียน
จ้ะอันนี้โลละหกสิบ
ขายยังไง ฮะ
ตัวนี้โลละหก
โอ้โหทำไมปลาตัวใหญ่จังอ่ะ
โลละหกสิบผมมีร้อยหนึ่งเนี่ย
เอาไปปลาตะเพียนเป็นปลาจ่า
ผมสิเอาปล่อยลงผมสิปล่อย
พอดีลาบ ปล่อยไหนปล่อยบ่
<laughs> วังสะพุง
<laughs>
ไม่
โอ
เรา
้ย
จะปล่อยลงในวังสะพุง
ความคิดของเราเมื่อกี้เราอยากปล่อยปลา
อ๋อ
ผมอยากปล่อยปลานี่นะ
แต่ว่าหนูขายเป็นปลานับ
ถูกถูกถูก
เนี่ยเนี่ยทำทำประเหตุอ่ะ
หมูแข่งนะจ๊ะ
เออเอาเอาตัวไม่ใครเด้อ
มันไม่มีใครเลยจ้ะ
เอา
เอาไม่มีใครก็เอา
ถ้าเกิดจะเอาใครต้องเอาแม่ค้าไปแทน
เอาแม่ค้าไปแทนอ่าให้พี่อนุวัฒน์ไปเลย
เขาจ่ายตังค์ไปแล้วไม่เป็นไรครับเขาจ่ายตังค์ไปแล้ว เดี๋ยวป้าไทยบ้านรับไปนะครับ อยากกินอะไรบอกป้าไทยบ้านนะครับ
ไป ไป ถ่ายแล้ว อันนี้ไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
อ่าโอเคจ้ะธรรมดาหนูขายสองโลนี่มันจะร้อยเก้านะ
อืม
หนูลดให้
ครับผม
อ่ะเอาเลย
ของใครใครยิบใครรับ
ใครหยิบใครรับ
ขอบคุณค่ะ
เอา ใครจ่ายใครจ่าย
ลดให้ด้วยเนาะนะแม่ค้าน่ารักมากนะครับ
ทำไมดิ คนนั้นจ่ายคนนั้นก็ต้องจ่ายด้วย
อ๋อ
ขอบคุณแม่ค้านะมีเบอร์วะมีเบอร์บ่
ค่ะ
เวลาเวลาบัตรนาอยากได้อยากมาปิ้งกินแท้ๆนี่เบอร์โทร
เดี๋ยวหนูจะมา
บอเอาเบอร์โทรมา
ศูนย์เก้าสาม สองหกเจ็ด สี่สี่ห้าห้า
ขอบคุณครับ
ก็ ที่จริงอ่ะยายจะทำตั้งแต่วันนั้นอ่ะที่รามันบอกว่าอย่ายุ่ง
อยากทำมันนั้นไม่เห็นไม่ทำเลย
ก็เพิ่นมาให้เฮ็ดยายเฮ็ดแล้วพันสันยายบอกว่ามันสิยางลมอย่าไปยุ่งของเขาเพิ่นว่า ยายอยากทำตั้งแต่วันแรกที่ยายมาเจอแล้ว